อ่านะฮะลำดับต่อไปครับเดี๋ยวขอเชิญนะฮะห้าหนุ่มครับ Young Bachelor ครับรวมไปถึงนะ จี ทู จี ทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจวันนี้นะฮะขึ้นมาถ่ายรูปนะครับกับเพื่อนๆนะฮะไอมี่ด้วยนะครับแหมมีเอาภาชนะมาให้ด้วยนะครับ อ่าช่วยจัดกันนิดนึงครับ ครับ ขอบคุณนะสื่อมวลชนทุกแขนงครับผม วี เจ คิว จาก True Music นะฮะเป็นตัวแทนจาก True Fantasia นะครับและหวังว่าโอกาสหน้านะครับหากทาง True Fantasia ของเรานะครับจัดงานแบบนี้ขึ้นอีกนะครับจะได้รับความกรุณานะฮะความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนดังเช่นวันนี้นะครับขอบคุณ True Fantasia นะฮะจากประเทศไทยครับขอบคุณนะครับ ซี พี Lotus China นะครับขอบคุณสยามเซ็นเตอร์นะครับที่สำคัญนะให้สถานที่สวยๆจัดงานแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับหนุ่ม Young Bachelor ครับขอบคุณดีเจเต้ยด้วยนะฮะขอบคุณนะเพื่อนๆจาก จี ทู จี นะฮะในบริษัท True Fantasia ครับเดี๋ยวห้าสาวไอมี่ครับช่วยยืนตรงกลางนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายรูปนะครับสักครู่นึงได้สัมภาษณ์แน่นอนนะฮะกับไอมี่ครับวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับและหวังว่าโอกาสหน้าจะได้เจอกันอีกนะครับวันนี้ฮะหมดหน้าที่ของผมแล้ว วี เจ คิว จาก True Music ครับเจอกันได้ใน True Music Television True Vision ช่อง แปดสิบเอ็ด ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ
ถ่ายได้ยังไงแม่
ของทานนะลูก อยากไปตัวไหนนะคะ ไปทานกับคุณแม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกไปเปล่าวันนี้ เอาลงมาแล้วไง
อ๋อนั่นไงนั่นไง
วันธงชัยเจอกับเรา
หายแล้วครับหายแล้วครับ
จะทำให้พวกพี่